สวัสดีครับผม นี่ครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกหนักๆเนาะครับ นี่ ฝนตกหนักหลายๆ สองสามมื้อมา ก็ได้ปลาเข้าลีเข้าต้อนครับนี่ ปลาขาวสดๆงามๆเลยครับ เบิ่งเนี่ย อู้ กำลังงามเนาะ กะว่าจะนำเสนอเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งก็คือว่าสิหมกหม้อครับพี่น้อง หมกหม้อแซ่บๆนี่ เครื่องเฮาก็เก็บมาพร้อมแล้วครับ ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด ใบกะเพราเนาะ กะเพรา ใบยี่หร่าเนี่ยครับนี่ ใส่ลูกโดดนำครับนี่ ใส่ลูกโดดนำแซ่บๆเลยแหละครับนี่ ก็จะแบบหมกหม้อแซ่บๆครับ ปลาเข้าลีเข้าต้อนเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยามลียามต้อนให้เบิ่งครับ ไปเอาคลิปว่าไปยามลียามต้อนนี่เป็นจั่งใด นี่ แต่นี่ได้มาแล้วเนาะ เฮ็ดสู่กินแซ่บๆครับ มา เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับพี่น้อง นี่ เครื่องพร้อมเลยครับ พริกสด หอมกระเทียมเฮาพร้อมแล้ว ก็สิตำเครื่องเนาะที่นี่ ตำเครื่องก็เตรียมมาพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ ตำเครื่องนี่หมกใส่หม้อแซ่บๆ ใส่ผัก ใส่ผักหลายอย่างเลยครับพี่น้อง แนวอยู่แนวกินแซ่บๆ บ้านเฮาเนาะ ก็จั่งซี้แหละครับ นะ เดี๋ยวบ่าวเทพสิซอยเครื่องใส่ครก ตำจักหน่อยก่อนครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซอยเครื่องเนาะพี่น้องเอ้ย ข่าตะไคร้เฮาเตรียมพร้อมแล้ว ซอยเครื่อง
หิวข้าวเลย
เนี่ย สิหิวเร็วแท้
นี่กินหัวเข่าอีก
หัวเข่าก่อนบ่ล่ะ
เอาหัวเข่าก่อน หัวเข่าไปก่อน
กินหัวเข่าไปเศร้าหิวเลยเข่า
ข่าตะไคร้ เครื่องแกงบ้านเฮานี่แหละครับ บ้านนอกเฮานี่ บ่อึดนำข้างฮั้วข้างสวนเนาะครับผม
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไปบ้านเลย
เอาคนนั้น
ไป
ตำเครื่องแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเครื่องข่าตะไคร้ ใบบักกูด หอมกระเทียม พริกสดนี่แหละ สูตรบ้านๆเฮา พี่อ้ายล่ะครับ เป็นคนตำ
มือโปร มือโปร
มือโปรครับ นี่แหละ ที่หว่านแหเนาะ กับบ่าวเทพหาอยู่หากินกัน มาเป็นสิบๆ ปีครับ หว่านสาใดฮ่องใดนี่บ่เคยพลาดกันครับ โอ้ หอมเนาะ หอมเครื่องแกงเนาะ
แต่มื้อนี้กินปลาลีมื้อนี้
มื้อนี้กินปลาลีก่อนเนาะ น้ำมาหลายครับ เดี๋ยวสิพาไปยามเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องแกงก็ตำเรียบร้อยแล้วครับ ผักกะเด็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ผักกะเด็ดเรียบร้อย เครื่องแกงก็ตำเรียบร้อย ก็เหลือแต่วิธีที่เอาไปอุหมกหม้อให้เบิ่งเท่านั้นตั๊วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ
ฝนก็กำลังลงเม็ดเนาะ
ฝนก็ลิ่นๆ เลยแหละครับพี่น้องนี่ ลิ่นอยู่เบิดมื้อเลย ปลาคือที่เข้าลีดีเนาะพี่อ้ายเนาะ ฝนลิ่นจังซี่บรรยากาศ
ดีครับ
เปิดเปลืองไฟซื่อ
ๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่ตองก็ว่าอยากกินส้มบักตองจักหน่อยเนาะ จิ้มเกลือแซ่บๆ เลย เบิ่ง พริกเกลือ แดงจึ่งๆ เลยครับ โอ้ เกลือเม็ดเลยวะ
บ่แหละ มันบ่แตก
จิ้มแจ่วแซ่บๆ เลยครับ บักตอง มาพี่น้องที่นี่ สิเฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อครับ วิธีการไอ้หมกหม้อ เดี๋ยวจะเอาไอ้เครื่องนี่แหละครับ เครื่องที่ตำละเอียด
เนาะ เครื่องเนาะ พี่น้องเด้อ
ใส่หม้อลงไปเลยครับ โอ้ย แค่เครื่องก็หอมแล้วเนาะ
เครื่องหอมกรุบเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แซ่บๆ แหละครับที่นี่ ใส่ให้เบิดเลยครับ หาอยู่หากินบ้านเฮา สุดยอดแล้วครับ เนี่ย ผักที่เฮาเด็ดเนาะ เด็ดก็จะเอาใส่นำกันไปเลยครับพี่น้อง
ชูรส
เทิงลูกโดด เทิงลูกโดด เทิงผักเนี่ย ใส่ไปเลย โอ้ แต่ยังบ่สุกก็หอมเลยเนาะพี่อ้ายเนาะ บ่ธรรมดาเด้ครับ บ่าวเทพกับพี่อ้ายซักนี่ หว่านแหหาอยู่หากิน เบิ่งนี่ โอ้ย น้ำปลาร้ากี่ตู้เฮา พร้อมเบิด พร้อมเบิดทุกแนวเนาะ เดี๋ยวตักใส่จักหน่อยก่อน ใส่ไปเลยครับ บู๊ย
ระวังเดียววะ
อีก สุดยอดเลยครับ น้ำปลาร้านัวๆแท้ครับมื้อนี้
มันจะกระ
พอแล้ว นี่ ผงนัวเฮาครับ ใส่ผงนัวนำ นี่ โห้ย ผงนัวแซ่บๆเลยล่ะ
คุยเยอะก็พอเนาะ
พอแล้วครับ เกลือนำจักหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย มาตัดความคาวครับ
พอบ่
พอแล้ว ใส่เกลือนำจักหน่อย โอ้ อุจูดี
อ้าว
โอ้ย เดี๋ยวคนเนาะที่นี่
คนมาอ้าว
เบิ่งครับ คนให้เข้าเครื่องเด้อ กินมันสดๆเลยวะครับพี่น้องนี่ เบิ่ง แค่นี้ก็หอมนัวเลยเด้ครับ
มะนาวบีบกินเลยบ่
เออ บีบมะนาวใส่กินได้เลยเด้อพี่น้อง โอ้ย หอมคักหอมแน่เนาะ ยังขนาดยังบ่ทันสุก เดี๋ยวคนคนให้เรียบร้อย เข้าเครื่องก็จะเอาตั้งไฟเด้อครับ ติดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะเอาไอ้ขึ้นตั้งเด้อที่นี่ ขึ้นตั้ง เปิดไฟอ่อนๆเด้อครับ อย่าเปิดไฟแฮง โอ้ย เสียงเดือด เสียงเดือดอู้อู้อู้เลยพี่น้องเอ้ย ควันออกหุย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 เลยครับ แสดงว่านี่รสชาตินี่ต้องสุดยอดเลยครับ เบิ่ง ควันออกอยู่เทิงฝามันเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยครับ
คนบ่
บ่ต้องคน เจ้าไอ้ซิมเบิ่งเนี่ย เอาจิ้มน้ำมัน ความหอมความแซ่บนี่
อื้อหือ
นัวปะ
นัวแต่มันเข้มๆ มันบ่ได้ข้นนะมั้ง มันเข้มเนาะ
เบิ่ง กำลังเดือดอู้ๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย สุกเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่ง โอ้ย หอมคักขนาดนะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยแซ่บๆไปสู่พี่น้องกินเนาะครับ เบิ่ง ตักออกเลย เบิ่ง อุ้ย ควันหอมๆ แซ่บเลยครับ นี่ ตักออกมาเรียบร้อยเลยครับ ควันหุยๆ ฮ้อนๆเลยครับ เบิ่ง ฮ้อนๆแซ่บๆเลย เดี๋ยวเอาไปกินกันที่นี่
เด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆ
คำใหญ่
จนบ่เห็นตัวปลาเลย ให้ตัวปลา
แต่จังว่าแซ่บๆเลยมื้อนี้ ครับผม ก็คลิปไปยามลีเอาปลามาอุมาหมกให้พี่น้องได้กินแล้วเนาะครับผม ก็แซ่บๆเนาะ
ภาษาบอกคือ
ก็ขอขอบคุณคือเก่าแล้วครับ ที่รับชมครับผม สวัสดีครับ